ย่ามวิเศษของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวนหรือที่ลูกศิษย์มักเรียกท่านว่า เทวดาเดินดิน เป็นพระสงฆ์ผู้มีเมตตาสูง และเต็มไปด้วยเรื่องราวอัศจรรย์มากมาย แต่หนึ่งในเรื่องที่เล่าขานกันมากที่สุด คือเรื่องยามวิเศษที่ท่านพกติดตัวตลอดเวลา ย่ามใบนี้ดูภายนอกก็เหมือนย่ามพระทั่วไป เย็บด้วยผ้าธรรมดาดูเก่าและผ่านกาลเวลามานาน แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากย่ามอื่นๆ คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ของที่ออกมาจากย่าม ลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ ต่างเคยเห็นกับตาว่า ท่านสามารถหยิบสิ่งของออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยไม่รู้ว่ามาจากไหน บางวันท่านล้วงเข้าไปในย่าม แล้วหยิบยามวน ยาเส้นแบบโบราณออกมาสูบ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นว่าท่านพกยาเส้นไปด้วย บางครั้งที่ลูกศิษย์กำลังลำบากขาดแคลนเงินทอง หลวงปู่ก็จะล้วงลงไปในย่าม แล้วหยิบเงินออกมา เป็นปึกๆบ้าง สี่พัน บ้าง ห้าพัน บาท ส่งให้ศิษย์แบบง่ายๆ เหมือนเป็นของที่มีอยู่แล้ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นว่าท่านมีเงินติดตัวเลย มีคนเคยลองแอบดูตอนที่หลวงปู่หยิบของจากย่าม แต่พอหันมามองอีกที สิ่งของก็อยู่ในมือของท่านแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าของเหล่านั้นมาจากไหน ปาฏิหาริย์หรือธรรมะ เรื่องยามวิเศษของหลวงปู่สวน เป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างขวาง บางก็ว่าเป็นเพราะบารมีของท่าน บางก็ว่า อาจเป็นเพราะท่านเข้าถึงธรรมะขั้นสูง จนสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ หลวงปู่ไม่เคยใช้ของที่หยิบออกมาเพื่อตัวเองเลย ทุกอย่างที่ได้จากย่ามนี้มีไว้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้น ความลับที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าย่ามใบนี้มีความลับอะไร หรือว่ามันมีพลังพิเศษจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ผู้คนรู้แน่ๆ คือ หลวงปู่สวงเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา และพร้อมช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อน ย่ามของท่านอาจไม่ได้เป็นแค่ย่ามวิเศษ แต่อาจเป็นสัญลักษณ์ของการให้ที่ไม่มีวันหมดก็เป็นได้ เรื่องราวของย่ามวิเศษของหลวงปู่สรวงยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่ความศรัทธาของศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือท่านยังคงอยู่ แท้จริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ย่ามใบนี้เป็นที่น่าพิศวง อาจไม่ใช่เพียงเพราะสิ่งของที่ปรากฏขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ แต่เป็นเพราะความเมตตาและความเสียสละของหลวงปู่ ที่ไม่เคยต้องการสิ่งใดเพื่อตัวเอง แต่กลับมอบทุกอย่างให้ผู้อื่นเสมอ บางทีความวิเศษที่แท้จริงของย่ามอาจไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติ แต่คือพลังแห่งบุญกุศล และหัวใจของผู้ให้ที่ไม่มีวันหมด เช่นเดียวกับความเมตตาของหลวงปู่สรวงที่ยังคงอยู่ในใจของศิษย์ทุกคน และนี่คือเรื่องราวของย่ามวิเศษของหลวงปู่สวง ที่จะยังคงเป็นตำนานไปตลอดกาล